สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเฟิร์สผมมาเล่นเกม Plant vs Zombie ในตอนที่สอง เอามาเริ่มจากตอนเดินคอนที่แล้ว ตอนเดินที่เราเล่นมาถึงด่านที่สี่ ด่านที่ห้าจะเป็นน่าจะเป็นมินิเกมที่เอาวอลนัท ชนซอมบี้ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นแล้วล่ะ แต่ถ้าเล่นนี้ผ่านเราจะได้ มันฝรั่ง เอาไว้เป็นระเบิดกับดักระเบิดได้ โอ้ดูเหมือนว่าเขาจะ ให้เขาใช้ อันนี้ขุดออกแล้วก็บอกเกี่ยวกับเล่นมินิเกมอีก ใช้วอลนัท อันนี้ผมเคยเล่นแล้ว โอ้ ซอมบี้ มาละไปเลย เฮ้ย อืม ตายทำไมไว้โลกไปข้างล่างวะ ขึ้นไปข้างบน เออสองต่อ ตัวที่หมด เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนหรือข้างล่าง เออสองต่อ สองเด้ง โอ้ ก็เต็มเลย ไปไปเร็วครัน อืม ระเบิดวอลนัทได้เร็วหน่อย โหเยอะจังเลย เยอะจัด สี่ตัวเลย ขึ้นหรือลงขึ้น ยังลงไปข้างล่าง ขึ้น เออ นี่ลงข้างล่าง เออ ล่างล่างล่างลง ขึ้นบน โอ้ยมีโดนนี่อยู่ นี่ขึ้นบน เออโดน ไม่โดนอีก เออโดน โดนไปซะ ขึ้น โดน เฮ้ยระเบิดเหรอ เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ก่อนเอาไว้ใช้ใน Final Wave มาละ ปึ๊บ สองสองเด้ง เฮ้ย โอ้อันนั้นมาใส่ หัวกลวยโดน สองเด้งสามเด้ง สอง ไม่โดนสักตัว หนึ่ง สองเด้ง หนึ่ง สองเด้ง โอ้ Final Wave แล้ว กิน ให้ระเบิดเลยสามตัว ใน Final Wave แล้ว Final Wave เอามาเยอะ ตายซะ เทคนิค ตาย เย่ได้มาละ มันฝรั่ง โอ้ดูเหมือนว่าเราจะได้มันฝรั่งมาแล้วนะ เอาไว้ทำเป็นกับ กับระเบิดได้ให้ซอมบี้มาเหยียบ ตอนที่เขาด่านที่หกเอ้ยด่านที่หกเราจะได้ พืชน้ำแข็ง โถน้ำเตาที่แช่แข็งจะทำให้ซอมบี้เดินช้าได้ ตัวนี้เราต้องรีบเล่นโอ้ยเหมือนดูเหมือนว่าจะมีตัวนักกีฬา โอลิมปิก นักกีฬาโอลิมปิก ที่มีไม้ไว้กระโดดข้ามพืชได้ แต่ตอนนี้ก็จะวิ่งเร็วมากเลย วิ่งเร็วแต่บางตัวมันบาง นี่ปลุกทานตะวัน ซอมบี้มาแล้ว ปลุกตรงนี้ไว้ กับระเบิด เดี๋ยวมันก็ขึ้นมากับระเบิด โอ้ยขึ้นมาแล้ว ตายซะซอมบี้ ปลุก ตุ่ม โอ้ได้ achievement ปลุกปลุก ปลุกไม่ได้โอ้ปลุกได้ละ ปลุกนี่ก่อน ปลุกทานตะวัน ปลูก รอให้โตแล้วก็จะระเบิด เก็บทานตะวันก่อนปลูกทานตะวันก่อน เก็บเก็บเก็บ ตรงนี้ ข้างบน เร็ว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 โถนั้นแสงอาทิตย์ก็โถนั้นเตาโคดาวเร็วเร็วหน่อยโคดาว ที่มันจะมากันเยอะ เฮ้ยมันมาแล้ว รีบรีบตายซะ ซอมบี้นักกีฬาโอลิมปิก ตาย โอ้โน ตาย ปลุกไว้ตรงนี้ก่อนให้มันกระโดดข้าม รีบตายซะนักกีฬาโอลิมปิก ตาย ตาย ไม่ตายด้วย เออ ตายพอดี ก็ระเบิดไว้ตรงข้างหน้า โอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เขาระเบิดมันฝรั่ง แสงอาทิตย์เราได้เยอะมากเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรได้ ซื้อแทบไม่ทันพืชคูดาวไม่ พืชคูดาวช้า เอ้ยซื้อ ใช้แทบไม่ทันดิ เร็วเร็วเร็วจะ final wave แล้ว Final wave มันมาแล้ว ตุ่มไม่ตุ่มเว้ยมันกระโดดข้าม ตาย นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วพืชตัวตาน้ำแข็ง เอาไว้ทำให้ซอมบี้สโลว์เดินช้าๆ โอ้ด่านที่เจ็ดเราจะได้เหมือน พืชกินเนื้อ ได้พืชกินคนนะฮะ มาเลย โอ้เราได้พืชน้ำแข็งมาแล้ว เอาซอมบี้เดินช้า ไม่ซื้อดีกว่า นี่ปลูก แล้วแสงอาทิตย์ออกมา ช้ามาก อืม เก็บเก็บเก็บ มันมาแล้วมันมาแล้ว โถวางไว้ตรงใกล้ๆนี่แหละ ให้มันเดินมาช้าๆโอ้ยรอบนี้มีสองเวฟหนักๆว่ะ เวฟกลางกับ final wave เร็วสิดอกทานตะวัน cooldown อยู่หน่อยปลูกแทบไม่ทัน มันมาแล้วเนี่ย ปลูกตรงนี้ ตายซะ มา cooldown อยู่หน่อยดอกทานตะวันจะปลูกรีบปลูกจะรีบปลูก มันมาอีกแล้วปลูก พืชน้ำแข็ง เดินช้าไปซะ ปลูกตรงนี้ไว้ ข้างบนมาแล้ว ตรงนี้ไว้ ให้ระเบิดขึ้นมาแล้วก็ตายซะ ระเบิดมันฝรั่ง ตกตรงนี้ไว้ ตาย <laughs> ตุ่ม ช้าทีนี้ ปลูกครบแถวละแถวหนึ่งละแล้วก็พืชธรรมดา ตรงนี้ไว้ดีกว่า ปลูก ปลูกปลูกแสงอาทิตย์เร็วๆหน่อย ปลูก ปลูกตรงนี้ไว้ มาก็เต็มเลย เดินช้าๆซะ ให้สองแถวละสองแถว ตัวโจมตีของเรา พืชน้ำแข็ง น้ำปลูก มาแล้วมันเริ่มมากันแล้ว จะ ปลูกปลูก ไม่กลางแล้ววะ มาแล้ว ซอมบี้นักกีฬาโอลิมปิกมาแล้ว โดนสโลว์ เดินช้าไปดิ ตายแน่นอน ข้ามมาได้แล้วก็ตาย ตาย เราโอลิมปิกใหม่แล้ว ตาย นี่กระโดดมาก็ไม่ได้กินแล้ว เร็วๆหน่อย ตายซะ นักกีฬาโอลิมปิกมาไม่หยุด โอ้ซอมบี้โดนแช่แข็งรัวๆ ซอมบี้ก็มาเยอะซะเหลือเกิน ยังไม่ทันถึงมัน มันระเบิดเราก็ตายแล้ว ซอมบี้ก็เยอะ มารีมาซะ เมื่อไหร่จะจบสักที สองนั้นรีบตายซะ โอ้โห มาแถวเลย มาเต็มเลย แล้วก็เดินช้าเพราะว่าพืชน้ำแข็งเรา ถั่วลันเตาแช่น้ำแข็ง Final Wave แล้ว โอ้โห ดอกทานตะวันจะหนึ่งพันแล้ว เฮ้ย ระเบิด ไม่ได้กิน โอ้ ไอ้นั้นหายไปเลย ตายซะ รีบตาย โอ้ พืชกินคน และนี่คือพืชกินซอมบี้ เอาล่ะ เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน เราเล่นมาสามด่านละ มินิเกมอีกหนึ่งอัน นั่นก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ และขอให้ทุกคนปลอดภัย และสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ